เอาอะไร ไปหาแม่แกไปหาซีซ่าไป ไปไปหาซีซ่าอืมไปหาซีซ่าอ้าย ไปหาซีซ่าไป เอามาอีกลายแล้ว มาอีกลายแล้ว เอามามา มา มาเข้ามาฝนมันตกไปเที่ยวไม่ได้ อืม เอาไม่เอาไม่ตีกันไม่ตีกันไม่ตีกัน เอาเอาผัวมาแล้ว เอาเอาลูกชายเอา เอาผัวมาแล้วแยกเมียสิ เมียน้อยเมียหลวงจะฆ่ากันแล้วน่ะเร็วๆ อืม อืม แมว แมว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  ฮะ หาอะไรไม่มีหรอกผู้หญิงในห้องน้ำอ่ะเนี่ยผู้หญิงมานอนนี่น่ะเนี่ย เมียน้อยเมียหลวงนอนอยู่ด้วยกันจะฆ่ากันตายแล้วน่ะ ดูลูกนี่น่ะตะกะ ตะกะ อืม อืม อืมเอาหาเรื่องอ่ะมุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไปในนั้นน่ะ อืม จะพาไปตัดไข่ทิ้งจะได้ไม่ต้องวิ่งหา เข้าใจไหมอืม อืม เมรีบอกทุกคนอยู่ในความสงบ อืม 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 อย่าทะเลาะกัน ก็บอกว่าอย่าทะเลาะกัน อืม ไปบอกเมียมึงโน่น อืม เมียจะฆ่ากันอยู่แล้วน่ะไปดูสิไป โอ้ยตัวผัวน่ะ ตัวผัวน่ะเรื่องมากตัวผัวนะ <laughs> เอามือเกาให้ไม่ชอบ ชอบให้ใช้ตรีน อืม ชอบชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ ไปแล้วไม่เอาละ ฝนตก เมียหนูสิ ใครเป็นเมียก่อนเมียหลัง เมียเหมือนกันแต่เมียหลวงยืนคิดอยู่นู่นอยู่ข้างนอก เขาอยู่นี่ เมรีเป็นเมียชั่วคราว เจ้าคือเมียยึด ยึดผัวไว้ ออกมาเป็นลูกพากะ นี่นะคะใครที่เลี้ยงแมวกล่องอย่าทิ้งนะคะกล่องใช้ให้คุ้มค่าก่อนนะคะแล้วก็ทิ้ง กล่องเล็กกล่องน้อยก็มีค่านะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็ก กล่องเล็กก็เอามาทำแบบนี้นะคะ เอามาทำที่ปิดไม่ให้แมวปิดพัดลมนะคะเอามาปิดไว้ เพราะว่าแมวชอบปิดพัดลมแมวทุกตัวชอบปิดพัดลมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีกล่องกันไว้นะคะกันไม่ให้แมวปิดพัดลมนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะมีทางเปิดไปตรงนี้ แต่บางทีเขาก็เอามือเขานะคะเข้าไปปิดไม่ได้เหมือนกันนะคะเวลาที่เขาอยากจะแกล้งคนนะคะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะคะนี่นะคะ อ่าอ่ะเมียจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บ จุ๊บ เออ รักกันเหลือเกินผัวเมีย จุ๊บ อ่า รักกันมากอันนี้พ่อแม่ลูกนะพ่อแม่ลูก อาหารนี่ต้องใส่จานไว้ตลอดพ่อแม่ลูกนะจ๊ะ มือไปกดมันก็ปิดละสิเนี่ย นี่พ่อแม่ลูกจ้าเอาพ่อนอนเลี้ยงลูกอ่ะ อ่ะไอตัวแม่อ่ะนั่งเฝ้าอ่ะ ตัวลูกนะตัวลูกตัวลูกนะ กล่องใช้ได้ทุกกล่องนะคะ ใช้ได้ทุกกล่องค่ะ นี่เลยนะ นี่นะคะ อ่าคนสวย คนสวยใจดำนะคะ ใครที่เป็นทาสแมวดูก็จะมีความสุขแต่ใครที่ไม่ชอบแมว ก็จะรำคาญว่าจะทำคลิปยาวไปทำไมนักหนาก็แค่แมวนะคะ แต่สำหรับคนเลี้ยงแมวรักแมวจะไม่ใช่คำจะไม่ใช่คำว่าแค่แมวนะคะเขาจะบอกว่าน่ารักจังเลยนะคะ มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบ <laughs> ดูมือมือมือ มือ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปช่องเมรีเล่าเรื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ